กลับเข้ามาสู่ในชั่วโมงเวลาบ่ายๆแบบนี้ด้วยนะฮะ 13 นาฬิกากับ 18 นาทีนะครับเมื่อสักครู่นี้ฮะ2ซิงเกิลหยิบมาฝากกันครับ เป็นหนึ่งงานนะฮะ วันนี้มานั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับผมนั่นก็คือคชา AF8 นั่นเองนะฮะกับบ่าย2ครับ แล้วก็หนึ่งงานจากต้นด้วยกับคามอนนั่นเองนะครับสองเพลงต่อเนื่องกันทักทายกับบรรยากาศบ่ายๆแบบนี้ด้วย เรียกได้ว่าดีกรีในห้องนี้ร้อนแรงเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าแอร์ไม่เย็น สวัสดีทั้งคู่ด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วคุณไม่แนะนำผมเลยเหรอเนี่ย
เอาเนี่ยวันนี้ผมมีหนึ่งคนมาสัมภาษณ์ด้วยนะมาร่วมสัมภาษณ์นะฮะนั่นคือเก๋ากวางครับผมสวัสดีเก๋ากวางด้วย
เย
อ่
ประกาศลาดพริกครั
้
า
บ
นะฮะ
นะฮะวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันนะ
นะครับแล้วไม่ใช่มาแค่2คนครับ
ฮะ
ข้างล่างครับ
โอ้โหข้างล่างมาแฟนคลับเยอะมาก
โอ้โห แฟนคลับนั่งจกปลาร้ากันอยู่ข้างล่าง
ว้าย
นะครับมากันตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยววันนี้มี2ที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้มี2ที่เดี๋ยวจะไปที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปที่สพทบอีกหนึ่งที่
อือฮึ
ครับผม
ครับ
นะครับผมอ่ะวันนี้ไหนๆเราก็มาเจอตัวกันไปเป็นละนิดนึงครับมาเลยฮะแนะนำตัวกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับคชานนทนันท์ฮะจาก True Fantasia ครับผม
อือฮึ
สวัสดีครับต้นธนสิทธิ์ครับ
นะครับนะฮะคชาใกล้ๆใหม่นิดนึงนะฮะเพราะเสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับอ่ะนะครับวันนี้ฮะทั้งสองคนครับมาในเรื่องราวของการ
ครับผม
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
อือฮึ
เมื่อสักครู่นี้บ่าย2 โมง
ครับผม
นะฮะเป็นยังไงครับซิงเกิลบ่าย2 โมงอารมณ์ของเพลงแล้วก็ เป็นใครได้ทราบว่าพี่ว่านใช่ไหม
ใช่ครับพี่ว่านธนกฤตฮะ
พี่ว่านเป็น produce ให้
ใช่ครับสำหรับเพลงบ่ายสองนะฮะก็เป็นเพลงที่พูดถึงการที่แบบคิดถึงใครคนหนึ่งนะครับคิดถึงเขาตลอดเวลาแล้วก็เพลงนี้ได้ความพิเศษตรงที่ว่าเพลงบ่ายสองเนี่ยพี่ว่านธนกฤตครับเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นทั้งคนเขียนเนื้อแต่งดนตรี
นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็มีพี่ๆวง Better Weather ครับที่เป็น คนทำดนตรีให้ด้วย
ครับ นะครับ
นะฮะเดี๋ยวผมรู้สึกว่าไมค์เราจะมีปัญหา นะฮะก็เดี๋ยวคุยกับ
นะครับ ต้น
น้องต้นไปก่อน
ได้ครับ
นะฮะโอ้น้อง
โอเค
เสียงดังฟังชัด
ต้นมา
เสียงดังฟังชัด เดี๋ยวเราแชร์ไมค์กันก็ได้
โอเคโอเค
นะครับ อ่ะไปถึงที่ไหนแล้ว
เมื่อสักครู่นี้ของคชานะครับของต้นนี่ก็พี่ว่านเหมือนกันใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
นะครับของต้นนี่เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับคามอน
ใช่ครับ
นะครับเป็นแนวเพลงคล้ายๆฟังแบบ ยุค ดิสโก้
ย้อนยุคหน่อยใช่ครับเป็นโมทาว
ครับ
ครับ
นะฮะเพลงนี้ครับได้แรงบันดาลใจทำไมถึงเป็นคามอน
ทำไมถึงเป็นคมอนก็เนื้อหาก่อนเลยแล้วกันครับก็คือ เพลงจักรวาลเนี่ยมันอาจจะต่อเนื่องมาจักรวาลคือเป็นซิงเกิลที่2ก็คือจักรวาลเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่เหมือนเราตามหาใครสักคนหนึ่งอยู่ใครคนนั้นคือใครอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอารมณ์เหงาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคมอนเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงที่เราเริ่มเจอใครแล้วเป็นวิวัฒนาการแล้วเริ่ม
ครับ
ชอบคนนี้มีคนนี้มาชอบแต่ว่าทำไมเขายังไม่เข้ามาทำความรู้จักกับเราสักทีไม่เข้ามาหาเราสักทีนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าแบบก็มาสิชอบกันก็เข้ามาเลยอะไรเงี้ยครับก็เป็นเพลงแบบเร็วๆเพลงสนุกสนานอะไรเงี้ยครับ
ครับปล่อยออกมานานยังฮะซิงเกิลนี้
สักพักหนึ่งแล้วครับนานนานพอสมควรแล้วครับ
กระแส พูดถึงกระแสนิดนึง
กระแสดีครับก็ ถือว่าเป็นเพลงที่ หลายๆคนชอบกันเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะฟังต้นร้องเพลงช้ากันเยอะ เป็นซิงเกิลแรกก็ช้าเพลงที่2ก็ช้าพอมาเพลงนี้เราก็เลยรู้สึกอยากจะให้เห็นอีกมุมหนึ่งของเราให้เห็นมุมสนุกเห็นมุมสนุกสนานของเราก็เลยปล่อยเป็นเพลงเร็วเพลงนี้ออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับผมนะฮะ
หลายๆคนก็ชอบครับ
อ้าว Kacha บ้าง Kacha
ครับผม
ทำไมถึงบ่ายสองเพราะว่ามันร้อนเพราะว่ามันยังไง
ทำไมถึงบ่ายสองใช่ไหมครับก็เคยนั่งคิดกันเล่นๆความจริงอะ คำนิยามของคำว่าบ่ายสองแต่ละคนอาจจะคิดได้ไม่เหมือนกันสำหรับผมผมคิดว่า
ครับ
สำหรับคนทำงานที่กำลังมีความรักอยู่ฮะช่วงบ่ายสองใช่ไหมผมเชื่อได้ว่ากินข้าวอิ่มๆอะง่วงทุกคนอะ
มา ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าคิดถึงใครสักคนหนึ่งผมว่าไอ้ความคิดถึงคนคนนั้นมันทำให้เราหายง่วงได้
อ๋อ นะครับ ระหว่างบ่ายสองกับแค่ของเลียนแบบห่างกันนานไหมฮะ
หมายถึงระยะเวลาในการปล่อยเพลงใช่ไหมครับก็พอสมควรครับผมเพลงแค่ของเลียนแบบนี่จะปล่อยในช่วง ปีที่แล้วช่วงเดือนกันยา
อ๋อแต่ว่าสถานีเรายังได้รับความนิยมอยู่เลยนะสำหรับแค่ของเลียนแบบของ Kacha เนี่ย
เยี่ยมมากขอบคุณครับ
นะมีคนขอเข้ามาในช่วงของผมเองแล้วก็ในช่วงของพี่ปีรัญญาด้วย
ครับ
นะฮะเรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ค่อนข้างที่มีกระแสตอบรับดีเหมือนกันนะฮะแล้วโดยภาพรวมของกระแสเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับเพลงบ่ายสองใช่ไหมครับก็แฟนๆหลายๆคนที่ได้ฟังแล้วรู้สึกชอบเลยแล้วยิ่งบวกกับ MV ที่ได้ดูกันไปครับ
ฮะ
เพราะเนื้อหา MV นี่ในตัว MV Kacha จะเขาเรียกว่าปลอมตัว
อ่า
เป็นหลายๆ character มากเลยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์วิน
อ่า
ปลอมตัวเป็นเจ๊ช่างทำผม
อ่า
แล้วก็ปลอมตัวเป็นอาม่า
อ่า
ซึ่งแฟนคลับดูแล้วก็หลายๆคนชอบฮะโดยเฉพาะบทอาม่า
ครับ
เพราะเขาบอกว่าผมไม่ต้องแต่งหน้าก็เหมือนอาม่าดี
<laughs> ทำไมฮะเหมือนตรงไหน
เขาบอกว่าหน้าเหมือนดี
หน้าเหมือนอาม่าดี
ผมก็มานั่งนึกเอ๊ะชมหรือด่าวะเนี่ย
นะครับ
แหมตอนนี้ ห้องส่งเรานะฮะดีกรีเราร้อนจริงฮะ
ฮะตอนนี้พัดกันแล้วครับ
แหม
พัดกันแล้วฮะนะฮะโอ้นะฮะเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยคนเยอะมากในห้องส่งปกติเนี่ยจะมี
อืม ซาวน่าซาวน่า
นักจัดรายการอยู่คนเดียวไง วันนี้มีหลายๆคนมาร่วมแจมด้วยมาเรื่อยแบบว่านิดนึงนะฮะ
อือฮึ
ครับ
ฮะสำหรับเรื่องราววันนี้เนี่ยนะฮะนอกจากจะมาโปรโมทเพลงแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
นะครับวันนี้เนี่ยจะมาโปรโมทในเรื่องของการคัดเลือกกับ Academy Fantasia Season 10 ด้วย
ใช่
อ่าฮะ
ใช่แล้ว
ครับผม
ยังไงฮะปีนี้เขาบอกว่าคัดแบบพิเศษด้วยอือฮึ
ใช่เพราะว่าเป็นหนึ่งทศวรรษของ AF
AF
ใช่ฮะ
ใช่ก็เนื่องในโอกาส 10 ปี AF นะครับเราก็ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมีความพิเศษหลายอย่างเกิดขึ้นอย่าง
ใช่
อือฮึ
เรื่องแรกเลยคือการออดิชั่น
ออดิชั่น
ครับ
ใช่
ปกติเราจะต้องไปนั่งต่อแถวตั้งแต่
ตีสี่
ตี 4:30
ใช่ครับแล้วก็
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
ปกติเนี่ยจะต้องไปตามหัวเมืองใหญ่ๆ
ใช่
ใช่ใช่
ของตามภาคว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือเป็นขอนแก่นหรือว่าเป็นหาดใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษคือเราไปทุกจังหวัดเลย
ครับ
ไป77 จังหวัดเลยฮะ
นี่
ใช่
สามจังหวัดก็ไปนะฮะ
ไปมาแล้ว
ไปหมดทุกจังหวัดเลยครับ
ไปมาแล้ว
เอาไปมาแล้วด้วยนะฮะ
ไปมาแล้วด้วย
ครับไปมาแล้วครับ
โอ้ย
รอดตายกันมาแล้วครับก็
ว้า
แบบ
นั่นแหละก็แล้วเราก็จะไปกันต่อครับก็คือเรียกได้ว่าเห็นรถ
ครับ
AF เมื่อไหร่เนี่ยเข้าไปขอใบสมัครได้เลย
เป็นเหมือนรถโมบายใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เป็นเหมือนรถเทรลเลอร์รถ
วิ่งไป
mobile อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
นะฮะเห็นรถ AF วิ่งมาปั๊บกระโดดตัดหน้าเลยนะฮะ
พี่จอดก่อน
ถ้ากระโดดตัดหน้าก็จะไม่ได้ใบสมัครนะครับก็คงต้องไปโรงพยาบาล
นะฮะก็ราชบุรีของเราครับวันที่
เออ
10ครับ10 เมษายนครับ
10 เมษายนนี้
ที่เมเจอร์ซีนีเพล็ก
ที่เมเจอร์
บ้านโป่ง
ใช่
บ้านโป่ง
ครับผม
ครับแล้วก็ที่จังหวัดไหนเนี่ยมีเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนี่ยก็คือเข้าไปได้เลยเ
จะไปที่นั่นฮะ
ครับ
พราะว่าปีนี้เราร่วมกับเมเจอร์ ใช่
จริงๆน่าจะมาโรงหนังราชบุรีมั้งนะ
เอ๊ะ
ดังนะโรงหนังราชบุรีน่ะ
ไอ้ที่มันเป็นข่าวใช่ไหม
และมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับคือปีนี้เราเพิ่มอายุ
ครับ อ่าฮะ
ใช
อ่า
ปก
่
ติจะเป็น15ถึง25แต่
15 ถึง
ปีนี้เป็น
ปีนี้
25
15 ถึง 30
30
เพิ่มอีก5ปี
ครับ
ใช่เพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยเราก็มีเพื่อนที่ไปออดิชั่นด้วยกันเยอะแล้วเหมือนแบบพี่เขาก็อายุ25แล้วเขาก็บอกเนี่ย
ครับ อ๋อก็คือหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์แล้ว
เป็นปีสุดท้ายของพี่แล้วพี่ต้องได้แล้วเหมือนเขาไม่ได้ไปเขาก็โอ้โหพี่คงแบบ
เฟลนิดนึง
หมดโอกาสแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย ท่านทั้งหลายสามารถกลับมาได้นะครับคือถึง30
อ่า อ่า
แล้ว
ปีครับ
น้องต้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้23ครับ
23บางคนหนังหน้าผม29จะเอาอะไรไปสู้เขา
ยังได้อยู่ครับ
ยังเฟซเขาเฟซกันอยู่เลย
อ่า
นะครับถามย้อนกลับไปหน่อยเลยนะฮะไหนๆพูดถึงเรื่อง
ครับ
AF10 แล้วย้อนกลับไปหน่อยนะฮะอยากรู้นะครับเวลาไปตามล่าฝันนานไหมกี่ปีฮะสำหรับการรับคัดเลือก
ก็สำหรับคชาแล้วก็ต้นไปเหมือนกันครับไปทั้งหมด3
ไปกี่ครั้งไปกี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
ครั้งก็คือ 3 ปีฮะ
3 ปี
ไปเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่า
เพิ่งรู้จักกันตอน
ไม่ครับเพิ่งรู้จักกัน
อ๋อเพิ่งรู้จักกัน
AF8
ใช่แต่ว่าเรามีเส้นทางการเดินทางที่เหมือนกัน
อ่า เหมือนกัน
คือ3 ปีกว่าจะได้
ครับ นะฮะก็อยู่ที่ เข้ารอบที่ AF8
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ในระหว่างนั้นไปเลือกเพลงอะไรมาออดิชั่น
เลือกเพลงอะไรมาออดิชั่นใช่ไหม
จำได้ไหม
จำได้ไหมครับ
จำ
เยอะเยอะอยู่เหมือนกัน
ผมจำได้เพลงหนึ่งผมเอาเพลงแฟนคลับของน้องปอย F7 มาร้อง
แฟนครับ
อ๋อ
ร้องเต้นด้วยมั้ง
นิดนึงฮะนิดนึงนิดนึง
ขอนิดนึง
เอาละ
<laughs>
อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่ารอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้จะเป็นแฟนของเธออะไรประมาณนี้ผมไม่ได้ร้องนาน
เนี่ ย
นะฮะ
ไอเสียงร้องไม่เท่าไหร่นะดูสายตาเวลาเขา
เออ
feel มันถ่ายทอดออกมาใช่ไหมการเป็นนักร้องนะครับต้นแหละฮะ
เออ นะครับ
ของต้นก็เลือกเพลงเลือกเพลง Mercy ครับ
ต้นเขาจะเด่นมากเรื่องสากล
เป็นเพลงที่เราถนัดอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ใช่ ลองสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับโอเคจำได้เลยเพลงนี้
อ่าฮะ
ขึ้นไปแล้วก็ทุกคนก็มองอะไรมันมายังไง
มา
โอเค You got me begging you for mercy, yeah, yeah. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I said you better release me.
โอ้โห
เหมือนกันฮะ เสียงไม่เท่าไหร่ครับต้องมาดูที่สตูดิโอต่อตา
ครับ อืม
<laughs>
<laughs> ตาทั้งคู่ฮะมันจะเหมือนกันทั้งคู่
มันในครับมันใน
บ้าเหรอโอ้โห
มันใน
เสียงคุณเห็นลูกคอเขาไหมขยี้ซะเสียวเลย
เออ
<laughs>
อืม
ว้า
นะครับแล้วทำงานเป็นทีมด้วยนะคนหนึ่งมีเสียงให้จังหวะด้วย
เออ เออนี่เลยมี percussion ส่วนตัวด้วย
นะครับก็ได้รับเลือกมา
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะในถามบรรยากาศหน่อยตอนที่ร้องเสร็จ
เอา
เขาประกาศผลเลยไหม
เอา feel แรกก่อนที่แบบว่ากึ๊บเชิญครับปีแรกที่เข้าไปเป็นยังไงบ้าง
โหยมันก็ คือจะว่ามันก็
ปีแรกเราไปแบบเราไม่รู้อะไรด้วยไงฮะปีแรกเราไม่ได้แบบเตรียมตัวไป
fail อ่ะ ใช่ครับ ปีแรกจะค่อนข้างทรหดเพราะว่า
ใช่
อ่าฮะ
เราอาจจะไม่ได้เตรียมรับกับความผิดหวังอะไรหลายๆอย่าง
เออ
อือฮึ
มาแล้วคือเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ มือเนี่ยกำความฝันไปเต็มสองมือ
ใช่ พอขอบคุณค่ะความฝันล่วงเลยครับ
ครับ
ล่วงเลยแหละ
อือฮึ แล้ว
ซึ่งมันก็เลยทำให้เรา มีภูมิต้านทานแล้วสำหรับปีต่อๆไปคือเรารู้แล้วว่าแบบมันต้องเผื่อไว้นิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ว่า
ครับ อ่า
มันออกปุ๊บได้ปั๊บเลยอะไรเงี้ยมันก็คือเราก็ต้องแบบ
ใช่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 
ถามนิดนึงพอปีแรกที่เราไม่ได้
เตรียมตัวไป ครับ
พอออกมาจากห้อง กลับบ้านตอนกลางคืนนอนคิดอะไร เออ
ไม่นอนคิดแต่ว่านั่งมองหน้าต่างแล้วก็มีสายฝนตกลงมาเหมือนถ่าย
เออ
MV เลยครับเหมือนแบบ เป็นความผิดหวังอะไรเงี้ย
อือฮึ
<laughs> คือจะแบบ
คิดอะไรฮะ
แต่ละคน
แบบ
ของผมปล่อยโฮไปตั้งแต่ ตอนอยู่ผมโฮปีผมจำได้ปี6ผมร้องไห้โฮ
โฮเลยเหรอ
นี่โฮ
เลย
อืม
ตลอด
บ่อน้ำตาแตก
ได้ก็โฮไม่ได้ก็โฮ
ได้ อือหือ
เป็น อะไรนะคุณนายโฮคุณชายโฮ
ครับ
คุณชายโฮ
คุณชายโฮ
ปล่อยโฮเลยนะฮะไม่ได้นะครับแล้วยังไงฮะพอมาปีที่สองเพราะประกวดถึง3ปีใช่ไหมฮะปีที่สองทำไมกลับมาอีก
ก็ ปีที่ ครับ เพราะว่าทำไมกลับมาอีกใช่ไหมครับ
เออ
ทำไมกัน
ไม่เข็ดไง
ไม่บางคนนะไปรอบแรกใช่ไหม
ไปปีแรก fail แล้วเออปี
โอ้ไม่เอาอ่ะ
ฉันปีสองฉันคงไม่ได้แล้วแหละก็เลยไม่ไปอีกอะไรอย่างงี้
ผมว่า อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับพี่สำหรับผมผมคิดว่าไอเนี่ยไอร้องเพลงเนี่ยหรือการมาเป็นศิลปินผมคิดว่าผมทำมันได้ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมา23ปีอ่ะเพราะฉะนั้นถ้า
อืม อืม
นาน
ผมไม่ทำอันนี้ผมไปทำอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ทางอ่ะไหนๆเราเลือกมาแล้วเราก็เอาให้สุดเลยดีกว่า
โอ้โหเนี่ยนะฮะวัยรุ่นราชบุรีฟังไว้ฮะ
สำหรับเรานะครับคือ
นะครับ เลือก มันแล้วทำให้สุด
อ่าสุดเอาให้สุดครับ
นะครับโอ้โหชอบคำนี้ชอบ
เรารู้สึกว่า คือครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้คือถามว่าทุกคน fail ไหมทุกคน fail นะ
อ่า
อือฮึ
แต่คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเสียเวลา fail กับมันนานเท่าไหร่
ถูก
อืม
ใช่แล้วคืออย่างตัวต้นเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ ออดิชั่นครั้งเดียวเราได้เลยอ่ะ มันน้อยอ่ะมันไม่ได้มีกันทุกคนเพราะฉะนั้น
ใช่
ใช่
อืม
คือเราลองครั้งเดียวแล้วเราล้มเลิกแล้วหรอคือแบบถ้าเราชอบมันจริงๆเราก็ต้องพยายามต่อไป
ใช่
อ่ะก็กลับเป็นคิดบวกไป
อะไรเงี้ย ใช่ครับ
นะฮะไม่ได้เอาที่แบบ การตกรอบมา
มาคิด
อืมนะฮะ
แบบให้ท้อถอยอะไรอย่างนี้
อืมนะฮะแล้วก็ผ่านมาถึงปีที่3เข้า
นะครับ
ครับ
รอบนะฮะเขาประกาศยังไงตอนเข้ารอบ
<laughs>
โอ้ยน่ากลัวมากคือมันจะมีเข้ารอบเปียโนก่อนครับคือ
อือฮึ
สมมติว่า ยังไงนะ
รอบเปียโนไม่เท่าไหร่ต้องรอบตอนที่แบบคัดขึ้นเพื่อเป็น24คนสุดท้าย
ลืมไม่ได้ละ ใครขึ้นมาเป็น 24
อ่า
ตอนนั้นแบบ
คนสุดท้ายเนี่ยน่ากลัว
บีบหัวใจมากก็คือจะมีแผ่นป้าย
ครับ
อยู่บนเวทีก็คือ
นะ
อือฮึ
จะเป็นป้ายวีแล้วก็จะประกาศ ประกาศเลยว่า number อะไรบ้าง number อะไร
ตอนนั้นเขาเรียก
ที่ได้
บ้างได้
มาเป็นภาคๆครับ
เข้า
ใช่ครับ
อย่างเช่น
เป็นภาค
ภาคเหนือตัวแทนมา8คนอย่างเงี้ย
อ่า
ได้กี่คน
อธิบายตั้งแต่เริ่มประกวดเลยเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอได้มาแล้วเขาก็ให้เราเลือกวีเลย
ใช่แล้วปี
อือฮึ
ก็เป็นอะไรตื่นเต้นมาก
นั้นมีเขาเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์เล็กๆตรงที่ว่าเหลือสามแผ่นป้ายสุดท้ายแล้วผมโดนเรียกลงเวทีมาแล้วผมก็นึกว่า
ใช่
ตกรอบแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
อือฮึ
นี่ก็คิดว่าไม่ได้แล้ว
สักพักเหลือสามแผ่นป้ายบนเวทีเพราะฉะนั้นเราจะเรียก คนที่อยู่ข้างล่างขึ้นไปสามคน
อืม
แล้วมีผมอยู่ในนั้นด้วย
ก็โฮเลยจ้
อืม
ก็โฮเลย
า
ก็โฮอีก
ก็โฮอีก
แหมคุณชายโฮนะฮะ
ชายโฮจริงๆ
<laughs>
นะครับแล้วก็รู้สึกยังไงหลังจากที่แย่มาแล้ว2 ปี
ครับ
พอเข้ารอบทีเนี้ยกลับบ้านไป บอกกับตัวเองว่าไงบ้างคิดยังไง ในการเข้ารอบ
มันดีใจมากอ่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ดีใจแต่หลังจากความรู้สึกดีใจนั้นคือแบบเรา พร้อมที่จะลุยละ
คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ไม่ต้องมานั่งออดิชั่นอีกแล้วอ่ะ
ผ่านมาขั้นหนึ่งแล้ว
คือเราผ่านการออดิชั่นมา
อ่าฮะ
3 ปีแล้วครับคือเรารู้ว่ามันเหนื่อยยากแล้วมัน
อือฮึ
ก็ยากเหลือเกินคือทั้งการเดินทางไปนู่นมานี่ทั้ง
ใช่
จะต้องจองโรงแรมจะต้องเดินทางต้องหยุดเรียนต้องอะไรคือหลายๆมันเหนื่อยแล้วคือพอเรารู้ตัวว่ามันออดิชั่นเสร็จแล้วมันคือมันโล่งแล้วอ่ะมันรู้สึกดีใจมากแล้วคือเราไม่ต้องมานั่งแบบผ่านกระบวนการอะไรพวกนี้อีกแล้ว
อืม อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะแล้วก็ได้เป็นหนึ่งใน2คนนะฮะที่คนไทยทั้งประเทศโอ้โหชอบมากนะครับ
ครับ
นาน
นิดนึงฮะบรรยากาศของการร้องสด
ครับ
บนเวทีแล้วก็จะมีให้เรื่องราวของการโหวตออกเงี้ย เป็นยังไงบ้างตอนนั้นวินาทีแรกที่แบบคอนเสิร์ตสดๆเราต้องมีการโหวตจากทางบ้านเข้ามาให้คะแนนอะไรกันอย่างนี้
ครั้งแรกที่ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีเนาะเรารู้สึกได้เลยว่าเวทีมันใหญ่มาก
อือฮึ
เป็นเวทีที่ใหญ่แล้วรู้สึกว่าคนดูเยอะมากแสงมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราตื่นเต้น
อันนี้คอนเสิร์ตแรกใช่ไหมฮะคอนเสิร์ตแรก
คอนเสิร์ตแรกครับ ตอนที่24คนเลย
ถามหน่อยนิดนึง
ครับ
กำไมค์พอเขาประกาศ ชื่อเรา แล้วเราต้องเดินออกมาเนี่ย
ยี่อะไรเงี้ยเออวี่อะไรเงี้ย
วี่ อะต่อยอะต่อยใช่ไหมฮะ
ตอนจะออกมาร้อง
แล้ว
ตอนจะ
ใช่ไหมครับ
พอเดินออกมาร้อง รู้สึกไงบ้างฮะ
มือใจคือแบบถึงเวลาของเราแล้วแต่มือยังแบบ
แต่มือเปียกนะ
มืออยู่อย่างเงี้ย
ไม่เปียก
อือฮึ
มือจะสั่นถึงแม้แบบจะพยายามให้นิ่ง
กำแบบแน่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เท่าไหร่มือคือมือสั่นแน่นอน
อือฮึ
คือมันก็ตื่นเต้นแต่มันเป็นความตื่นเต้น ในทางที่ดีอะครับอย่าง
อือ
ใช่ใช่
เช่นวีค
ฮึ
ใช่
แรกๆคือมันรู้สึกว่าเราได้มาทำอะไรที่เราอยากจะทำมานานแล้วได้จับไมค์ร้องได้
ใช่
โอเคความตื่นเต้นมันมีอะดรีนาลีนด้วยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดี
อือฮึ นะฮะจริงๆคนที่ร้องเพลงมาเนี่ยนะฮะหลายๆคนเขาเคยใฝ่ฝันนะว่าอยากจะมีเพลงของตัวเองสักเพลงสักอัลบั้มหนึ่งนะฮะหรือว่าคอนเสิร์ตใหญ่ๆของตัวเองนะฮะแล้วก็นี่ถือว่าเป็นก้าวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเลยนะครับแล้วก็ออกซิงเกิลมานะ
ครับ อ่า
ครับ
ฮะเพลงแรกชื่อเพลงของต้นก่อนนะฮะ
ของต้น
ของต้นชื่อเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนครับ
เธอมีเวลาฟังแค่ไหน
ครับ
นะครับ เอาไหม
นิดนึง
อันนิดนึง
เออนิดนึง
โอเค ร้องไงนะโอเค
จูนคีจูนคีจูนคี
เออ
แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
โอ้โห ผม
ครับ
ติดใจลูกขยี้เขามากเลย
เออ
ลูกขยี้
เนี่ย
เสียวเลยใช่ไหม
นะครับ นะฮะ เป็นไงฮะซิงเกิลแรกในชีวิต
ดีครับตื่น
กับเพลงนี้อัดนานไหมอัดนานไหม
อัดไม่นานครับประมาณ2 ชั่วโมง
โอ้โห2 ชั่วโมงเองเหรอ
ใช่ครับประมาณนั้นคือด้วยความที่
อืม
มันเร็วเนาะอัลบั้มนั้นเราต้องออกให้เร็วเพราะว่าเป็นช่วงที่ออกมาจากบ้านใหม่ๆ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ก็ทุกอย่างจะค่อนข้างไป
อืม
เร็วๆหน่อยอะไรเงี้ยไปด้วยความรวดเร็ว
ไปด้วยความรวดเร็ว
รู้สึกไงฮะซิงเกิลแรกในชีวิตเว้ยเอาแล้วเว้ย รู้สึกไง
ก็รู้สึก มีความสุขมากครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราโหยหามาตลอดชีวิตก็คือเราอยากจะมีเพลงอยากจะทำอะไรแล้วก็เราได้ทำมันจริงๆได้อยู่ในห้องอัดได้นั่งขีดเส้นว่าท่อนคำนี้จะเน้นยังไงจะร้องยังไงอะไรเงี้ยคือมันเป็นภาพในฝันที่เรา
ครับ
ฝันมานานแล้วมันต้องมีภาพนี้อยู่สักวันหนึ่งแล้วคือมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วกันอยู่ในสตูดิโอกันอยู่ในห้องอัดกัน ทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยครับก็คือรู้สึกว่ามันแบบมีความสุข
ครับ
happy
นะฮะก็อย่างว่านะคนทำความฝันสำเร็จใช่ไหมนะครับมีซิงเกิลแรกด้วยนะครับ
ครับนะฮะ Kacha มั่งฝั่ง Kacha มั่ง
ครับ
ซิงเกิลแรกครับ
ชินซิงเกิลแรกครับ
ซิงเกิลแรกของผมมีชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นฮะ
เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น
ครับผม
นิดหนึ่ง
นิดนึงนะ เดี๋ยวเลย
รู้สึกว่ารีดลมปราณจากลำไส้ใหญ่มาเลย แบบจะร้องทีไรต้อง
เปล่าต้องนั่งนึกเนื้อก่อนไม่ร้องนาน
น่าจะไป นึกคีย์ด้วย เธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
นี่ มานะเวลาฟังเสียงคนร้องเพลงว่าเพราะนี่มันดีจริงๆนะ
นะฮะ
ไม่เหมือนกับพวกเราไปร้องคาราโอเกะกันนะ <laughs> เมื่อไหร่มันจะลงมาอะไรเงี้ยนะอ่ะรู้สึกไงครับซิงเกิลแรกในชีวิต
มีความสุขมากๆ เพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเราเคยแบบได้แต่คิดว่าโอ้ยถ้าเรามีเพลงของตัวเองอะ รู้สึกดีเอาเพลงมาให้คนอื่นได้ฟังคนอื่นได้ฟังเพลงเราอะแต่วันนี้มาเราได้มีเพลงได้มีซิงเกิลของตัวเองจริงๆคือแบบ
ครับ
เรามีความสุข
อืมนะครับปกติเคยแต่ร้องตามเพลงคนอื่นใช่ไหมไอดอลของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันหนึ่งมีทำให้
ใช่
เป็นเพลงของตัวเอง
คน ให้คนอื่นมาร้องตามเพลงเราบ้างมีไอดอลไหมฮะไอดอลในการร้องเพลง
มีครับ
ใครฮะ
ใครฮะ
ของชาจะเป็นพี่ๆวง ETC
ETC
ทั้งวงเลย
อือฮึนะฮะก็ แนวป๊อปป๊อปเนี่ย่
ใช
นะฮะฟังสบายๆนะครับชอบเพลงอะไรฮะ เดี๋ยวจะได้ร้องอีกอะฮะ
ของพี่ของพี่ ETC
<laughs>
ของพี่ ETC ผมชอบ ทุกเพลงอันนี้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้อวย
อ๋อ
ไม่ได้แบบ
นะฮะผมอยากฟังเพลงท่อนหนึ่งอะ
เพลง
จัดจัดจัด
<laughs> ไม่ไม่ใช่แล้วนั่นเป็นแพนหมีแพนด้าเปล่า
อ้าวก็ของ ETC ไง
อ๋อ
จัดจัด
คือคุณไม่ฟังอะไรคุณจะฟังจัดจัดอย่างเดียวใช่ไหม
เออ นะฮะ ETC นะครับ
ครับ
ของ
ของต้น
ของต้น
ต้น
ใช่ไหมครับก็มีหลายคนครับแต่ว่า ชอบพี่บีพีรพัฒน์
โอ้
โอ้บีพีรพัฒน์
พี่บีพีรพัฒน์ชอบ
อือหือ
รู้สึกว่าเขา สุดยอดมากเก่ง
เพลงอะไรฮะเพลงอะไรที่แบบโอ้โห
คือก็ชอบมาตั้งแต่ Crescendo เลยอะครับ
นะตั้งแต่
ความจริงในใจ
อือหือ
อะไรพวกนั้นอะไรเงี้ยใช่ พูดตรงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับนะฮะก็ ล้วนแล้วแต่มีไอดอลที่เก่งๆนะ
ครับ
ฮะ รู้สึกตอนนี้นะฮะก็หลังจากประสบความสำเร็จในการออกเทปนะฮะมีคอนเสิร์ตด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับแฟนคลับอยู่ข้างล่างเต็มเลย
ครับ
นะฮะรู้สึกไงบ้าง แบบเออ แบบวันนึงอ่ะมีคนมาเชียร์เราอ่ะ
ปกติเราเคยไปกรีดคนอื่นวันนี้มีคนมากรีดเราเออ
เคย คิดดาราไหมฮะ
เคยครับ
ใครฮะใคร
เออ
คือก็อย่าง AF อย่างเงี้ยก็เคยไปดูครับเคยติดตามอยู่เหมือนกันก็เคยไปดูคอนเสิร์ต
อือหือ
ใช่ใช่
ใช่เคยโหวตให้คนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เคยทำอย่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขนาดแบบโหแบบยกป้ายไฟหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่า
อือหือ ครับ
ก็มีเราก็ไปติดตามไปดูคอนเสิร์ตไป เป็นในแนวของแฟนเพลงมากกว่า
อืม
ใช่
นะครับแล้ววันนี้ครับเรามีแฟนเพลงของเราเออรู้สึกไงบ้าง
เรารู้สึกดีใจฮะที่วันหนึ่งเรามีผลงานออกมามีคนชื่นชอบ ในผลงานของเรามีคนชื่นชอบสิ่งที่เราทำฮะซึ่ง
ครับ
เรา อยากรักษาตรงนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด
อืมนี่เห็นไหมนะก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่มีแล้วนะมีแล้วต้องรักษาไว้ด้วย
ใช่
นะครับ ต้นเหรอฮะ
รู้สึกอย่างตอนแรกๆเลยรู้สึกประหลาดครับแต่รู้สึกว่ามันเป็นความประหลาดในทางที่ดีเพราะ
อือฮึ
อา
ว่า คือก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมีใครที่ไม่ใช่พ่อแม่เราที่จะมาแบบ
อืม
ชอบเราจะมารักเราจะมาหวังดีกับเราขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คือแฟนคลับพวกนี้เขาก็จะแบบว่าน่ารักมากก็คือจะโหวตให้เราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยแรกๆก็เขินครับแรกๆก็แบบยังไม่ชิน
เขินไหมเขินไหมที่ เขามา
เฮ้ยป้ายไฟตัวเองว่ะ
แรกๆยังไม่ชินแบบมีป้ายไฟด้วยเหรอวะ
เอออย่างงั้น เออ
อืม
คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ
นะฮะก็
ตอนแรกก็งงอยู่อะไรเงี้ยแต่แบบหลัง
ครับแล้ววันนี้ตามมาเยอะเลยอยู่ข้างล่าง
ครับ
ๆใช่ครับ
นะครับ
อืม
ก็ปาร์ตี้กันอยู่เลย <laughs> มานะฮะก็ วันนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากนะฮะกับสองทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
อ้าวถามอะไรเมื่อกี้ครับ
เอา ถามแล้วครับเรื่องซิงเกิลผมถามไปแล้วฮะ
ล่ะไปถึงไหนอะไรเมื่อกี้ทำไม
<laughs> นะครับ
เอาเป็นว่าฝากดีกว่าฝาก
เออฝากให้ทั้งคู่ฝากครับฝากซิงเกิลใหม่ทั้งคู่ของทั้งคู่เลย
ครับ สำหรับซิงเกิลใหม่ของพวกเราทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นบ่ายสองของ Kacha หรือว่าจะเป็น Come On ของต้นนะครับดาวน์โหลดได้แล้วนะที่ www.truemusic.com ครับหรือว่า โทรศัพท์ครับกด2 4ตัวฮะแล้วโทรบอกโอเปอเรเตอร์ครับผมว่าอยากได้เพลงบ่ายสองหรืออยากได้เพลงแค่ของเลียนแบบเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ Come On ของต้น
เขาแอบโปรโมทเพลงตัวเองสองครั้งฮะ
ขายของตัวเองหมดเลย
เขาแอบโปรโมทเพลงตัว เองสองครั้งฮะ
Hard sell เลยไง hard sell
นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็สำหรับพี่ๆน้องๆชาวราชบุรีนะครับอย่าลืมด้วยละกันวันที่10เมษายนที่จะถึงนี้ครับผม
ใช่ครับ
ใครที่มีฝันผมพูดมาตลอดเลยว่า ถ้าคุณมีฝันก็อยากจะให้ทำฝันให้เป็นจริงฮะเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำความฝันมันก็เป็นได้แค่ความฝัน
อืม อืมนะครับ
อยากจะให้ออกมา มีโอกาสมาถึงเขาเรียกว่าหน้าบ้านของคุณแล้ว
ใช่ฝากไปด้วย
อืม
อืม
แล้วกัน AF10 ครับ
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 คือคนที่ไปออดิชั่นมาหรืออะไรที่ ต่างๆนานาที่คุณทำมาหลายครั้งแล้วยังไม่ได้สักทีเนี่ยคืออยากให้สู้ต่อไป
ใช่
ครับ
แล้วก็
เพราะว่า เอาต้นนั้น
คือเราเข้าใจว่ามันลำบากมันเหนื่อยอะไรเงี้ยในการออดิชั่น อย่างที่บอกคือบางทีต้องไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ไปจองโรงแรมไปจองที่พักต้องหยุดเรียนต้องอะไร
อืม
อืม
คือ มันเหนื่อยแต่ว่าปีนี้เนี่ยคือเราอำนวยความสะดวกให้คุณเลยก็คือไปถึงจังหวัดที่คุณอยู่เพราะฉะนั้นก็โอกาสมาขนาดนี้แล้วก็อยากจะให้คว้ากันเยอะๆอะไรเงี้ยคือมีความฝันอยากทำก็ไ
ใช่ ครับ
อืม
ปออดิชั่นกันเลยครับ
นะฮะก็ อย่าปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันนะครับ
อย่าปล่อยให้ความฝันลอยนวล
อ่าฮะ
<laughs>
นะฮะนี่เวลาจีบผู้หญิงเราใช้สำนวนแบบนี้ไหมฮะ
เวลาจีบผู้หญิงใช้สำนวนแบบนี้หรือเปล่าผมไม่เคยสังเกตตัวเองเลย
โอ้โห
โอ้
นะ
เราค่อนข้างจะออกแบบ เขาเรียกอะไรมีทักษะมีในการพูดที่ดีอะ
อ๋อ
<laughs>
อย่าปล่อยเห็นไหมเขาจะตบอย่าปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันนี่
นาน
เฮ้
นะฮะ ปัจจุบัน
ครับ
มีแฟนคลับอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
มีแฟนคลับอย่างเดียวครับ
ครับผม
ถ้ามีแฟ
เห็นไหมผมถามแล้วจบให้เลย
นคลับตอนนี้แฟนคลับของข้า
อ่ะโอเคนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปต่อนะฮะสัมภาษณ์ต่อกันที่อีกสถานีหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ติดตามฝากผลงานของ
นะฮะ ท้งคู่ทั้งคู่ด้วยแล้วกัน
สองน้อัง นะฮะสุดหล่อของเราเสียงดีๆไว้ด้วยนะครับ
นะฮะแล้วก็ฝากไปถึงรายการของ Kacha ด้วย
ใช่ครับโอ้ อยากจะบอกว่าพี่ดีเจฮะดูรายการซีนีพ็อปของผมด้วยครับ
ครับ
ผมรู้สึก
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งอะ
ปลื้มปิ่มมาก
รายการจีนีพ็อปแบบเวลาเขาแบบว่ามีสคริปต์ใช่ไหม
เดี๋ยว อ่ะปลื้มปิ่มคืออะไรครับ
ปลื้มปริ่ม
คือแบบ
ปลื้มและปริ่มไปด้วยความ
ด้วยปลื้มปิติอะครับคือแบบนานๆทีจะมีคนมาบอกพี่ดูรายการน้อง
อ๋อ อันนี้พอเข้าใจปลื้มปิติปลื้มปิ่ม
<laughs>
ปลื้มปิ่ม
มัน
ภาษาแฟนคลับใช่ไหมเนี่ย
เหมือนมันกระจายออกมาแล้วอะอะไรเงี้ย
ปริ่ม
ติดตามได้ยังไงฮะ
ก็สำหรับรายการซีนีพ็อปครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับผม จะอยู่ทางช่อง True Vision 41 42 48 ครับผมจะวนอยู่ในนั้น
ครับ
วนอยู่ในนั้น
ก็ บทบาทใหม่ของ Kacha คือพิธีกรเนี่ยอยากให้ทุกคนลองดูแล้วกันว่า
อีกหนึ่งบทบาทแล้วนะ
ใช่อีกหนึ่งบทบาทฮะ
ครับ
ลองดูครับ
แต่เวลาเขาเป็นพิธีกรผมชอบเขาอย่างนึงนะไม่รู้ไหมฮะคือเขาเป็นพิธีกรที่ไม่อยู่นิ่งไง
ยังไงฮะ อือฮึ
เวลาเขาสคริปต์ก็จะ
โอ้โห
เอ๊ะคุณเคยดูด้วยเนี่ย
ของจริงเลยเนี่ย
ผม เคยดูผมยังสงสัยเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อือฮึ เฮ้ยเขาเป็นสไตล์
เอาเป็นสไตล์ใช่ไหม
เออ
ผมสงสัยมาก อย่าลืมนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้เขาก็โยกไปโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา
เอามันโอ้พระเจ้าจอร์จอ่ะมันยอดเยี่ยมมาก
เออ
โอ้ย
เนี่ยอ่ะติดตามกันแล้วกันนะฮะอีกหนึ่ง
ครับผม
หน้าที่นะฮะที่เป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับของทั้งสองคนด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันที่10นี้อย่าลืมนะฮะประกวด
ครับ ครับผม
AF10 กันนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ลาเลย
นะครับ
นะครับก็
ก็ไปสิครับ
โอเคนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณน้อง Kacha แล้วก็น้องต้นด้วยนะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
อีกนิดนึงฮะ ราชบุรีเคยราชบุรีจะมีโอกาสด้วยคอนเสิร์ตของทั้งคู่ไหม
อ่าเมื่อ ไม่นานมานี้ Kacha เคยมีมากับTrue Move H ครับผมเคยมีคอนเสิร์ตที่ราชบุรีมาแล้ว
อืม
อือหือ
แต่ครั้งต่อไปจะมีอีกหรือเปล่าอยากให้คอยติดตามกันดูครับผมยังไงก็จะคอยเขาเรียกว่าสื่อสารหรือบอกข่าวสารกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับยังไงคอยติดตามฮะ
ฝากบอกสถานีเราได้
ได้ฮะ
นะครับโอเคขอบคุณนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ไปเบรกเลย
ไปเบรกเลยก็แล้วกันนะครับ
นะครับขออนุญาตไปถ่ายรูปกับสองหนุ่มกันก่อน
<laughs>
นะฮะแล้วก็ลงไปจกปลาร้ากับแฟนคลับข้างล่างด้วยโอเคนะฮะ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในครึ่งหลังของเราครับ